เดี๋ยววันนี้นะคะเพื่อนมาย้อมผมให้นะคะ
ใช่ไหม
เพื่อนคนนี้ค่ะชื่อว่าโอรีเฮ้ยเปิดหน้าดี อันนี้คือความยาวของผมก็อยู่ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องใช้สองหลอดก็นี่คือเป็นสีผมเดิมเลย คืออยากจะย้อมมากโคนดำมันขึ้นมาแล้วแบบค่อนข้างเยอะเลยอะดูดิแล้วคือตอนแรกสีอะมันก็ไม่ได้เป็นสีแบบน้ำตาลทองสว่างขนาดนี้ค่ะ อุปกรณ์นะคะที่จะใช้วันนี้วันนี้คือใช้สี หกจุดหนึ่ง นะคะสองอันเลย สี หกจุดหนึ่ง นี้คือเป็นสีแบบน้ำตาลเขียวๆแบบแอชอันนี้จะเป็นของยี่ห้อ Loreal เลย หลอดละ สองร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ต้องผสมกันกับอันนี้เลย ใช้กันกับ Oxydant Cream เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสำหรับสีผมแฟชั่น เขาบอกว่าต้องผสมครีมสีอันนี้กับ Oxydant นะคะ ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เป็นผมยาวใช่ปะต้องใช้เป็น สอง หลอด อุปกรณ์ก็คือจะต้องมีเป็นชามนะฮะ แล้วก็เป็นหวีเอาไว้แปรงที่ผม ก็มีถุงมือนั่นเองค่ะ
เริ่มมาผสมกันเลยนะคะ ก็เททั้งสองหลอดนี้แล้วก็ผสมกันกับ Oxydant Cream เลย
เทขวดที่สอง
หลังจากนั้นก็คนสีให้มันเข้ากันให้มันละเอียดเลยนะคะ
นี่คนจนละเอียดแล้วนะฮะ เป็นแบบสีแบบเขียวๆอ่ะ ใกล้ถึงความเป็นจริง เราจะได้มาย้อมกันค่ะมีเพื่อนมาย้อมผมให้ เป็นแบบผมแห้งอย่างนี้ไปเลยไม่ต้องสระเพราะว่าเราไม่ได้ย้อมที่ร้าน เพราะว่าที่ร้านเขามีอะไรนะโอลิฟมีเป็นแบบเครื่องเครื่องอบไง
เออโห
เพราะว่ามันทำให้ผมแห้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อมผมเองเราก็คือต้องสระตั้งแต่ตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืน แบ่ง section ผมนะคะ ติดต่อได้นะคะ คนนี้ก็คือเป็นแบบ interior ด้วย แล้วก็เป็นช่างย้อมผมด้วยนะคะ วิธีย้อมคือเราจะต้องแบบแบ่ง section ผมถูกเปล่าดิ
อืม
นะคะ มันจะทำให้เราแบบง่าย ว่าสีอย่างเงี้ยมันจะแบบสวยเปล่า เออ มาดูกันเพราะว่าไม่เคยย้อมเองเลย ปกติสมมติถ้าย้อมเองใช่ป่ะก็คือแบบล่าสุดเลยอะตอนอยู่แบบสมัยเรียนที่แบบใช้เป็นอะไรอะโฟม
ให้เช็ดหน้าสวยๆกันดีแล้วก็ค่อยถ่าย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องแบบว่าไว้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เออ มันเริ่มดำแล้ว เริ่มมาละสี คือเอาจริงป่ะคือไอของหลอดแบบ Loreal อันนี้ใช่ป่ะ คือมันมีหลายเฉดมากเลยนะ คือเปิ้ลเลือกเป็นประมาณแบบสองชั่วโมงกว่า เอาจริง อันนี้เลือกเฉดสีมาสีเบอร์ หกจุดหนึ่ง ใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเปิ้ลซื้อมาอีกสองหลอด คือเป็น ห้าจุดหนึ่ง กับ ห้าจุดแปด อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือมันสามารถเอามาแบบผสมกัน สมมติว่าถ้าเราอยากได้เป็นแบบสีน้ำตาลเขียวออกทองอะไรเงี้ย เราสามารถเอาแบบเขียวเข้มกับสีทองมาผสมกันอะไรเงี้ยก็ได้ ก็คือเอาสีเบอร์อื่นๆมาผสมกัน แต่ว่าอันนี้คือเปิ้ลใช้สีเบอร์เดียวกันหมดเลย เพราะว่ากลัวไง กลัวแบบถ้าเราผสมกันแล้วไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบยังไง นี่นะคะ ก็ย้อมเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวทิ้งเอาไว้สักประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งก็เดี๋ยวไปสระออกประมาณตอนห้าโมงครึ่งนะคะ จริงๆแล้วสีเริ่มออกแล้วนะฝั่งซ้าย ฮัลโหลค่ะทุกคนนี่นะคะเปิ้ลก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปสระผมมานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณแบบห้าสิบนาทีนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเลยนี่ก็คือสีผมที่ออกมาก็จะเป็นแบบมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลเขียวเทาสามสีรวมกัน เพื่อนๆเห็นอย่างนั้นหรือไม่เฮ้ยแต่ว่าเปิ้ลชอบมากนะ เพราะว่าเปิ้ลส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบสีผมแบบน้ำตาลสว่างเกินไป เพราะว่าสมมติว่าถ้ามันสว่างปะถ้าสระผมไปเรื่อยอีกสองสามเดือน มันก็จะเป็นสีทอง ส่วนกลางผมนะคะ ก็ นี่เลยสีติดหนึบแล้วก็มันไม่ทำให้ผมเสียด้วยนะแล้วก็เนี่ยปลายผมเปิ้ลก็ไม่แตกเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะส่วนร้านที่เปิ้ลซื้อใช่ป่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนไลน์ให้นะในตรง description ด้านล่างนี้ค่ะก็คือทุกคนสามารถทักไปหาเขาได้เลยมีสีอะไรบ้างแต่ว่าพวกแคตตาล็อกอะไรเงี้ยคือทุกคนจะต้องแบบไปเลือกจิ้มสีกันเอาเองนะคะแบบดูตามเน็ตเอาแล้วก็แบบไปบอกร้านเขาว่าจะเอาสีเบอร์อะไร